สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.จับมือทัสโก้ยกระดับฝีมือช่างภาคอุตสาหกรรม เครื่องปรับอากาศและเครื่องทำความเย็นค่ะ นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษามอบหมายให้นายสง่าแต่เชื้อสาย ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ลงนามความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากับบริษัททัสโก้ไทยแลนด์จำกัด โดยมีนายธเนศโกมลโยธิน กรรมการผู้จัดการบริษัททัสโก้ไทยแลนด์จำกัด ร่วมลงนามเพื่อพัฒนาศักยภาพครูบุคลากรอาชีวศึกษา เกี่ยวกับทักษะการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ service ระบบทำความเย็นและระบบเครื่องปรับอากาศอย่างถูกต้อง ให้มีความรู้ความสามารถในการวิเคราะห์แก้ไขปัญหา รวมถึงเป็นการยกระดับฝีมือในการทำงาน ด้านนายสง่าแต่เชื้อสายผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.มีภารกิจหลักในการจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นความเป็นเลิศด้านวิชาชีพ เน้นการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาเข้าสู่ตลาดแรงงานเมื่อสำเร็จการศึกษา โดยคำนึงถึงคุณภาพความเป็นเลิศทางวิชาชีพรวมถึงการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการจัดการอาชีวศึกษา การพัฒนาครูบุคลากรอาชีวศึกษา เพื่อให้การผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา สมรรถนะสูงเป็นหลักในการพัฒนาและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน เพื่อตอบโจทย์การพัฒนาประเทศทำให้การร่วมมือกับบริษัททัสโก้ไทยแลนด์จำกัด จึงมีความสำคัญ ถือเป็นแนวทางและแนวปฏิบัติร่วมกันในการสนับสนุนส่งเสริม ให้ประเทศไทยเพิ่มขีดความสามารถและยกระดับฝีมือด้านช่าง ให้กับบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับภาคอุตสาหกรรมเครื่องปรับอากาศและเครื่องทำความเย็น ซึ่งมีส่วนสำคัญเกี่ยวข้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจและการเจริญเติบโตทางธุรกิจของประเทศไทย ในนามสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษามีความยินดีที่บริษัททัสโก้ไทยแลนด์จำกัด ซึ่งประกอบธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องมือและอุปกรณ์ service ระบบเครื่องทำความเย็นและเครื่องปรับอากาศ และจัดจำหน่ายเครื่องมือและอุปกรณ์ service ระบบเครื่องปรับอากาศให้กับทางโรงงานผู้ผลิตเครื่องปรับอากาศชั้นนำในประเทศไทย ได้ให้ความสำคัญในการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรอาชีวศึกษาในสังกัดสอศ.ในสาขาวิชาไฟฟ้า สาขาวิชาเทคนิคเครื่องทำความเย็นและปรับอากาศ รวมถึงสาขาวิชาอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ทันสมัยเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันให้กับนักเรียนนักศึกษา พร้อมมอบอุปกรณ์สนับสนุนการเรียนการสอนชุดอุปกรณ์งานติดตั้งและ service ระบบทำความเย็นให้กับสถานศึกษาจำนวน 5 แห่ง ได้แก่ วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร วิทยาลัยการอาชีพปราจีนบุรี วิทยาลัยเทคนิคพัทลุง วิทยาลัยการอาชีพพระสมุทรเจดีย์ และมอบชุดกล้องถ่ายภาพความร้อนแบบหลายจุด Thermal Scan Camera ให้กับวิทยาลัยเทคนิคยโสธร เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนในสาขาวิชาไฟฟ้า